ฮัลโหล สวัสดีครับ อาจารย์ยังไม่เมานะครับ ยัง <laughs> ไม่เมาเนาะ อันนี้ใส่ชุด
ให้กูถ่ายให้ก็ได้
<laughs> ถ่ายอะไรครับ เป็นอะไรครับวันนี้ เชฟเนาะ อาจารย์ ดี พี่น้อง <laughs> เมายังครับ
ยังครับ ผมกำลังแต่งตัวจะไปทำงาน
อ๋อ เป็นเชฟเนาะ วันนี้
ใช่
เป็นอะไรครับ
วันนี้เป็นเชฟครับ
อ๋อ เชฟมือหนึ่งเนาะนะครับ
แม่น
เฮ็ดหยังเนาะครับ มื้อนี้เฮ็ดหยังกิน
อันมื้อนี้เมนูก็คือ ย่างเสือฮ้องไห้
เมาครับ เมายังบ่หลายเนาะครับ เมา
คันอยากให้เมาก็ซื้อมาอีก
โอ้ กำลังวินๆ นะครับ กำลังวินๆ นะครับ ตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวเฮ็ดถ่ายคลิปแล้วจั่งไปอีกจักหน่อยเนาะนะครับ
เอ้า
ค่อยเมาเนาะ
คันมันของคู่กันแม่นบ่ เออ
มันต้องแบบเติมตลอดเนาะ
บ่ ก็คือว่าเฮากินเนื้อ
ครับ แก้คาว
เฮาก็ต้องมีเหล้าขาว
อ๋อ ครับ
มันจั่งถืกกัน
ครับ เดี๋ยวไปดู
กลับไปเบิ่งติล่ะ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังอะ
อาจารย์ยังต๊อกเป็นเชฟนะครับ วันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณอาจารย์นะครับ
โอ้ เมื่อยนำเว้ย
ไปถ่ายอยู่พุ้นนะ สิส่งคิวให้ ว่านั่นน่ะ ค่อยๆ ย่องเอาไปนะ สาม สอง หนึ่ง งาน
อุ้ย เสียบแม่มแนวใด บ่เลิศบ่แล้วดอก เอามานี่ บ่ยากกูอีก ยากกู หยังอีกบาดนี่ บ่ทันแล้วอยู่บ่เดี๋ยวนี้ นี่ โอ้ย เฮ็ดกับข้าวบ่ได้กินง่ายดอกกูอะ นายชาติไร เสียบแม่มันยังติดแต่เหล้า กินแต่เหล้าขาวเว้ย บ่ได้กินง่ายดอกกูอะ เฮ็ดเองแม่นนี่ละ
แก้คาว
อ่ะ มาบาดนี้
ครับ มา ขอแคบ
มาใส่
ขอแคบ บ่ไหลเบิ่งหั่น บ่เข้าบ่ฮอด เอาเด้อ สาม สอง หนึ่ง แอน
แม่มันนี่ มันยังอีก โอ้ยเนาะ บ่เลิศบ่แล้วดอก ห่วงตลอดแล้วมึงนี่เนาะ แอมนี่ นี่ก็เจ้าอีกบ่นี่ก็ได้ บ่ปากบ่เว้านี่ก็ได้ ที่เป็นเนี่ยหรอก กูละเมื่อยนำ แต่ละมื้อแต่ละเว็นพี่น้องเอ้ย
เมาแล้วครับ เมาแล้ว
ครับ มา เอาเนี่ย เดี๋ยวนี้ หั่นย่าง
ปลาตอน ปลาตอนนี้
ทีๆ เลย หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม
ย่างเสือพี่น้อง ก้อยเสือไหม มันย่างเสือไหม รอออกกัน
วันนี้เราจะมาย่างเสือนะครับ
มีดว่าเขาแล้วมันเหนียววะ
มันเป็นไปได้ทั้งสองอย่างครับ
คือแซ่บเหรอ
เอา <laughs> ยังงบหวานนี่ คือจะบอกก็บอกได้เจ้านี่
มึงก็ให้สัญญากูแหน่
หมู่บ่เข้าใจเลย
มันเป็นสไตล์ของวุธกาฬสินธุ์นะครับ โอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเว็น ย่างเสือครับก้อยเสือย่างน้ำมะก้อย อ่ะอันนี้ก็
นี่สิมาหมักให้พี่น้องซิมนะครับ หมักเนื้อเสือนะครับ
ไปไป
บ่ได้ซื้อหมูมากางไทย
กาฬไป ย่างทำท่าย่าง ว่าอะไรเลย
พี่น้อง กำลังร้อนแรงเลยครับ
เสือย่างเสือ
เดี๋ยว ฝีมือเชฟต๊อกนะครับเชฟ
ต๊อก
แต่ว่า
เชฟปุ้ยละ
เมาแล้วนะครับกำลังเมานะ
เชฟต๊อกไม่เรื่องหรอก
อาจารย์
บ่คือ
นี่ต๊อกเมาก่อนนะครับ ก็ พี่ปูก็เลยจัดการเองนะครับ
เฮ็ดเอง ทำมาแล้ว ก้อมเนี่ยนี่ อยากให้มันแตก
ฮัลโหล สวัสดีครับ สัมภาษณ์อาจารย์หน่อยครับ วันนี้ ถ่ายคลิปอะไรนะครับ ถ่ายคลิป
มื้อนี้
ครับ
เอา
คลิป เชฟเนาะเชฟ
ก็เชฟเฮ็ดไอ้ <coughs> เสือ ไอ้เสือฮ้องไห้
ครับ บ่เมานะครับ
ฮะ
บ่เมานะ
บ่เมาแล้ว บ่ได้กินเหล้า กินแต่น้ำ
แต่น้ำเนาะ
เออ
ก็เป๊กสองเป๊กเนาะ
อันไหนเป๊กสองเป๊ก
แก้คาว
โอ้ มันมีก็ดี มันบ่มีนั่นติ
บ่
เออ มีแต่น้ำ
<coughs> มันก็เลยแบบบ่คล่องเนาะนะครับ บ่คล่องปานใดนะครับ เวลาเราถ่ายคลิปก็ต้องเป๊กสองเป๊กก่อนเนาะ ค่อยให้มันพลิ้ว ความพลิ้วเนาะนะครับ ให้ความพลิ้วของคลิป ครับ <laughs> คลิปมันสิแบบพลิ้วนะครับ ให้แบบลื่น อันนี้ยังไม่ได้กินเนาะ อ๋อ ก็เลยแบบอาจจะแบบสะดุดจักหน่อยเนาะนะครับ ครับ ฝากไว้นำครับ คลิปอะไรนะครับ วันนี้
เชฟ
เชฟ
ทำอาหาร
ก็รอติดตามนะครับ ทางช่องไหนครับ ช่อง
กกแต้
กกแต้เนาะนะครับ ฝากไว้นำนะครับ คลิป สนุกสนุกเนาะนะครับ
แม่น
ให้ความ บันเทิงนะครับ
ก็มันเป็นงานของเฮาเนาะ
<laughs> สนุก ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ ทีมงานกกแต้ด้วยเนาะนะครับ
แม่น
ทีมด้วย พี่ปุ๊ของเรานะครับ ปุ๊พี่ดินเนาะนะครับ ทีมงาน
อือฮึ
อาจารย์ยังต๊อก อาจารย์ก้องศิลป์ของเรา ฝากไปนำครับ 24 ชั่วโมงเนาะนะครับ เพราะว่าอาจารย์ยังต๊อกจะ ทำอะไรนะครับ วันนี้ มี มุกอะไรบ้างนะครับ ว่าจะเมาหรือไม่เมานะครับ ก็ เราดูนะครับ ฝากนะครับอาจารย์
ครับก็ฝากคลิป ของวุฒิ
ครับ
หรือว่ากกแต้สตูดิโอครับ ฝากไว้นำครับ
รอชมนะครับไวๆนี้นะครับ วันไหนครับไวๆนี้
บ่เกินมื้อหนึ่งสองมื้อก็ปล่อยแล้ว
<laughs> คลิป เชฟ
ปล่อยมื้อนี้ไหม
เชฟยังต๊อกนะ
เออ
ไม่เมานะครับ
บ่เมาเขา
แต่ว่า
บ่เมาเขาเจ้าบ่มักเบิ่งหรอก
ครับ
เขามักเบิ่งแต่ตอนไหนเมาฮะ
ก็เราดูว่าจะสนุกแค่ไหนนะครับ เชฟ ยังต๊อกอาจารย์ยังต๊อกนะครับ <laughs> ว่าจะสนุกมันแซ่บแค่ไหนนะครับ แซ่บ ตั้งแต่พอท่านละกินครับ บ่กินก็แซ่บ
แม่น
แค่แตะก็แซ่บครับ ถ้าได้เชฟยังต๊อก
ชัวร์
<laughs>
บ่ต้องห่วง
แซ่บตั้งแต่ยังไม่ได้กินครับ แค่เอามือแตะ ก็แซ่บ
แม่น
เพราะเป็นคนแซ่บทุกอย่าง ครับก็ฝากไว้นำนะครับ <laughs> ก็ได้มีคลิปสนุกๆมาให้ดูเรื่อยๆนะครับฝากเป็นกำลังใจ 24 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวพบเจอกันใน คลิปทางช่องกกแต้เดอะสตูดิโอนะครับ เชฟยังต๊อก สุดอร่อย ครับไว้สนิทก่อนนะครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวพบเจอกันนะครับฝาก
สวัสดีครับ
กำลังใจด้วยนะครับทุกท่านมีความสุขนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับ พบกันใน คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ อันนี้ยังไม่เมานะครับยังไม่เมาครับ ครับ